สวัสดีครับ พบกับช่อง HiJACK Story ครับวันนี้ ตอนนี้ได้ที่ โลที่4แล้ว คุมเพจ4ไม่เกิน4 ครึ่ง ยาวๆไปครับวันนี้มีพี่ชายกับพ่อ มาปั่นคุมเพจเซอร์ให้ เดี๋ยว
หนักก็เบาลง
นี่ครับ คุณพ่อปั่นจักรยานให้ เหนื่อย ลุยครับ ไปครับผม ตอนนี้กำลังจะเข้าโลที่8วันนี้มาวิ่งเมืองหนองคายชิวๆฮะ ยาวไป
ลุย
ฟังรถนะ ตอนนี้9 โล ประมาณ700 เมตรครับ จะเข้าโลที่10แล้ว เหนื่อยมาก ยาวๆ
ถ้าเหนื่อยก็ลดเพจลง
ยาวฮะ ลุย โล
เออ
อากาศดีมากครับ พูดเยอะไม่ได้ อันนี้ดู วอล์กในการวิ่งชิวๆของผมแล้วกัน ไม่ชิว ชิวเพจ5ฮะ
ไป ลงเนินเว้ย ทางลงอย่างดีเลย เจ้าน้ำบอกนะ
นี่ นักวิ่งถือกล้องอยู่เนี่ยแหละตอนแข่ง
อะไรนะ
เนี่ยตอนวิ่งแข่ง อยู่ท่าเนี่ยแหละ
เออ
415ครับ ยาวๆไป
โอ้ยแสงกำลังดี
พูดเยอะไม่ได้ครับตอนนี้เหนื่อยมาก ไปครับ มี pacer ครับวันนี้
เส้นนี้อ่ะโอ้สนามนะ แล้วแต่ ตรงได้ครับตรง ไป
โอ้ ตอนนี้มาพักที่ปั๊มที่โลที่16ครับนี่มีคุณพ่อมาด้วยเป็นไงครับคุณพ่อปั่นจักรยานนี่มันไหม
สุดยอดเลยวันนี้แข็งแรง
สุดยอด เดี๋ยวนี้ ให้ดูบรรยากาศเช้าที่หนองคายครับ ท้องฟ้าสวยมาก Pacer เดี๋ยววันนี้กะว่าจะจบสัก half หนึ่งฮะ จะไหวไหมเดี๋ยวเหลืออีกประมาณ5 โล ต้องไปดูกันฮะ แต่บอกเลยว่าบรรยากาศวันนี้เย็นสุดๆสบาย ลุยครับลุยต่อครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับสนับสนุนผมหน่อยครับ <laughs> นี่ pacer อีกคนฮะ <laughs> เหลือประมาณ5 โล เดี๋ยวทางนี้จะปั่นคุมเพจให้ต่อครับ ไปเตรียมตัวลุย
ไปลุย
กำลังเข้าโล17ครับ ไป ยาวไป ไป19 โล500 600 เมตรนะครับตอนนี้ เอาเรื่อง โอเคครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับระยะ half ที่จังหวัดหนองคายครับ long run ตอนเช้า จบไป1ชั่วโมง31นาทีกับอีก53วิครับ ระยะทาง 21.28 โล pace 419 ครับ เหนื่อยมากแต่ว่าอากาศดีมากวันนี้และดีอย่างหนึ่งวันนี้คือ เรามี pacer ครับสองท่านนี้เลยเป็นคุณพ่อกับคุณพี่ครับ เดี๋ยวตอนนี้เหลือระยะทางเข้าบ้านอีกประมาณ 4-5 โลเดี๋ยวจะสลับให้พี่ชายมาวิ่ง โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนพี่ชายวิ่งกันต่อครับผม ลุย เตรียมมาปั่นครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน สวย ค่อยๆไป ไปครับผม ผัดกันมั่งครับ ฮู้ เล่นเลย ตอนนี้วิ่งมากี่โลแล้วครับ
1.85
1.85 ตอนนี้จะเข้าโลที่2แล้วครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยมีแสงแดดหน่อยๆ สดชื่นฮะสดชื่น